ครับสวัสดีครับ ผู้บริหารและคณะครูที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ครูอัซมิงก็ได้มาอยู่ที่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสนะครับวันนี้ถือว่าเป็น วันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้ถูกรับเชิญนะครับให้มา ขยายผลในการประเมินผลงานโครงการโรงเรียนสีขาวในระดับทองและระดับเพชรให้กับ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งวันนี้ถือว่า ได้เกียรติอย่างสูงเลยนะครับที่ได้ทำหน้าที่ นะครับที่จะให้มาให้ความรู้กับคณะกรรมการ แล้วก็มาช่วยประเมินผลงานระดับเพชรนะครับให้กับจังหวัดนราธิวาสด้วยนะครับซึ่ง ผลงานระดับเพชรเนี่ยต้องผ่าน ระดับประเทศนะครับดังนั้นผลงานต้องชัดเจนนะครับผลงานต้อง ทำตามเกณฑ์จริงๆงั้นครูมินก็วันนี้จะถือโอกาสมาช่วย ประเมินนะครับมาช่วยดูผลงานว่า ผลงานเนี่ยพร้อมที่จะไปสู่ระดับประเทศหรือเปล่าครับถ้าพร้อมแล้วนะครับวันนี้ครูอัซมินก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปชมบรรยากาศนะครับในการ ขยายผลในการประเมินผลงานโครงการบริษัทให้กับจังหวัดนราธิวาสนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
อ่าก็เลยเลยต้องรีบไปนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ทวีเล่มที่สามเป็นผลงานด้านการก็จะมีเวทแต่ละข้อว่าให้คะแนนจำนวนเท่าไหร่นะครับอ่าซึ่งคะแนนตรงตรงนี้หมายถึงว่าทาง ต่อไปโรงเรียนราศีหาลัยเนาะ อ่าเราก็เห็นว่าเอกสารก็ทำไม่ค่อย ไม่ค่อยตั้งใจทำเนาะเออมันดูเหมือนกับว่าเอาเอกสารมารวมรวมรวมอ่าเราก็เลยให้ให้คำแนะนำผมไม่แน่ใจว่าเขาแก้หรือเปล่าปีที่แล้ว อ๋อปรับให้
จังหวัด ทีนี้มันไม่พอ
อ๋อผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ไปแล้วที่บิ๊กพาเลทมันไปชนคือตอนแรกตั้งใจจะไปแล้วก็ไปไม่ได้อ่าแล้วยังไงต่อ
ใช่ ก็เขาจะแบ่งกลุ่มเป็นสามคนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้ก็
ที่เชี่ยวชาญทวีศักดิ์ก็เชี่ยวชาญก็จะได้จะได้แยกกับแบบหนึ่งเนาะ อ่าทวีศักดิ์ พี่โสภา พี่โสภาอ่านอันไหน
นวัตกรรมไหม
อ๋อนวัตกรรมนี่อ่านกี่คนอ่ะ
ไม่ได้ไปตามห้าจุดหนึ่งห้าจุดสองไม่ได้ไปตาม
นะคะศึกษาวิทยาลัยก็ทำทุกอย่างแต่ว่าเนี่ยก็ทำผลงานออกมาเนี่ย มันไม่ตรงตามเกณฑ์
ตรงตามเกณฑ์ไม่ได้ตัดกันเองเนี่ย
กิจกรรมต่างๆได้มาจัดนิทรรศการ ที่นี่ด้วยนะคะก็ขอกราบเรียนท่านประธานและก็ขออนุญาต กล่าวรายงานนะคะ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายให้สถานศึกษาในสังกัด
ได้มีการอ่านเอกสารนะครับได้ได้มีการอ่านเอกสาร ซึ่งในการประเมินโรงเรียนทั้งสี่โรงเรียนแล้วก็ที่สำคัญก็ได้ตั้งข้อสังเกตบางประเด็นเดี๋ยวก็จะมีการ พูดคุยเป็นเป็นรายโรงเรียนว่า สิ่งที่คุณครูได้ทำได้เขียนเอกสารเนี่ย ในภาพรวมตอนเช้าเราก็ได้มีการแบ่งกันอ่านนะครับเนื่องจากว่า หนึ่งเอกสารที่จะต้องมีการประเมินก็คือรายงานผลการดำเนินครูที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็เป็นกรรมการระดับเพชรเป็นกรรมการระดับประเทศมาแล้วแล้วก็เป็นกรรมการระดับเพชรมาแล้วจะจะมาให้ข้อสังเกตให้กับพวกเราด้วยในวันนี้นะครับ
ประพฤติดีแต่นั่นเป็นปัจจัยหนึ่งของพวกเราเท่านั้นครับการที่เราจะประพฤติดีได้จะต้องอาศัยการอบรมบ่มเพาะสั่งสอนจากครูบาอาจารย์และผู้ปกครองเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีและลำดับต่อไปนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ การบริหารจัดการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามห้ามาตรการสี่ต้องสองไม่ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
บายที่นำมาจัดทำเป็นโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขและเชื่อมโยงการดำเนินการ
การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสู่โรงเรียนบ้านดงโล
ขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้รับรางวัลดังนี้รางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทองปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
การดูแล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนเราเราได้รับรางวัลการันตีนะคะก็เลยเอามาเชื่อมโยงกันที่หนึ่งก็คือมาตรการด้านการป้องกันนะคะเราก็จะมี
อันนี้เหมือนในเอกสารนะ ถ้าถ้าเหมือนเอกสารไม่ต้องเนาะ
สิบสี่สิบสี่ห้อง
ห้อง
เอามีค่ะมีค่ะ
สิบสี่ สี่ในสี่ห้อง
ก็จะมีโครงการก็โรงงานแล้วก็มีรายงาน
มันจะต้องมันจะต้องสัมพันธ์กัน
เราไม่รู้ว่าเราต้องการ แต่ความหมายของเราก็คือเรากำลังจะบอกว่าเราไม่เคยขาย
แสดงว่าความสำเร็จ
ไฟพัดลมโทรทัศน์ก่อนออกจากห้องเรียน
ครั้งหรือ เมื่อต้องไปเรียนในห้องอื่นๆครับสองฝ่ายการเรียนจะคอยรักษาสิ่งของที่สำคัญและ ทรัพย์สมบัติของห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้หนังสือและอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในห้องเรียนครับสามฝ่ายการเรียนจะ ตรวจสอบดูแลวัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด พวกเราจะ ดูว่ามีสายไฟหรือปลั๊กไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องเรียนอาจจะมีชำรุดหรือเสียหายเนี่ยพวกเราก็จะไปดำเนิน
โอเคกรรมการมีอะไรเพิ่มเติมไหมอ่าไม่มีเชิญไปนสต่อครับ
ได้นำนักเรียนจำนวนมากเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับนักเรียนแล้วก็
เทศ ทางทางกระทรวงก็มีการเพิ่มอีกห้าคะแนน ก็คือโรงไหนโชคดีถ้าเพิ่มห้าคะแนนได้เก้าสิบขึ้นไปก็ถือว่าผ่าน นะครับปีที่แล้วก็ ครับนั้นที่ทางจังหวัดช่วยกันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องเส้นนิสัยนะ ก็ทางกระทรวงก็อยากให้ทาง